When I bring it back, back, got the candy yum yum. You my booty bomb bomb like a bubble gum gum. Itty bitty body better watch it bomb bomb like bomb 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 bomb. อยากให้เธอรู้จักแค่เดียวเพิ่งจะสบายมีอยากให้ฉันเป็นแบบใครเป็นอย่างง้นเป็นอย่างเงี้ยเพื่ออะไรไม่รู้ไม่เคยได้ยินนะ sorry บอกให้รู้หน่อยคิดหน่อยต้องไปนิดกระโปรงสั้นหน่อยไม่ต้องทำเป็น wrong form be yourself ไม่ต้องปลอมทำไมต้องมาที่อยู่ในกรอบชีวิตมันไม่ใช่รูปถ้าที่ฉัน be me ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักเข้าใจ ให้เป็นแบบใครก็คงไม่ไหวได้โปรดเธอช่วย Bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got the candy yum yum. Yeah, my booty bomb bomb like a bubble gum gum. Itty bitty but you better watch it bomb bomb like bomb bomb. Bam. Got my red gloss on, feeling like a million, but haters come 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 get some. Tryna take me แต่เธอไม่มี X P จะให้เธอก็เลยไม่ทันอย่า room room H D.
ไหนๆเรามาเจอแฟนคลับของพวกเรานะคะ ฟอร์ ไอ ที่น่ารักแล้ว เราอยากคุยกับพวกเขาหน่อยไหม เราขอซาวเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ ตรงนี้แรงดีมากเลยอะอะไรอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ซาวเสียง ไหน ขอชั้นล่างหน่อย โอเค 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 อ่ะชั้นสองอย่าไปยอม ในชั้นสามขอสุดเสียงสิ ถ้าทั้งหอน่าจะ
พอทุกชั้นเลยไหม
ถ้าทั้งหอน่าจะอีกสองชั่วโมง เพราะฉะนั้น ขอเสียงทุกคนร่วมกันหน่อยค่ะ อ่ะ ก็
ก็
เพลงต่อไปเนาะ
แกเปลี่ยนโทนเลยเหรอ
เปลี่ยนโทนเลย
โอเคได้
คือทุกคนเห็นขาไม้ขนาดเนี้ยน่าจะเดากันออกแล้วแหละ ว่าเพลงอะไร
อืม
Life Boy
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แจ็คพอต
เฮ้ยไม่ใช่
หนักกว่าเดิมอีก
หยดน้ำตา
เฮ้
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เออ
ไปฟังกันเลยไหม
Basic
ก็
เอางี้เราอยากให้ทุกคนช่วยกันร้องดัง ๆ ได้ไหมคะ ได้งั้นเดี๋ยวมาเอาไม้นะคะ เดี๋ยวไม้เลยผู้เล่นค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะกับเพลงหยดน้ำตา
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ไม่ คิดถึงเธอทุกครั้งที่ตื่นที่เราได้มาพบเธอ แม้ว่าวันนี้น้ำตาฉันจะไหล อยากเก็บมันเอาไว้ที่ดวงตา น้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน ก็ไม่ต้องบอกที่เป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะใคร ฉันไม่โทษหรอกที่เธอทำฉันไม่ต้องเสียใจ แค่ในตอนนี้ก็ยังเป็นฉันที่ลืมไม่ได้ ได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม เพราะฉันยังไม่ได้พอ One, two, three. ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้ดูใจกันสักนิด Yeah Love เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more. Check it out. เธออยู่กับเขาก็ดี แต่อยู่กับฉันใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดแต่จะให้เท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more. เธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ อยากให้ลองมาวัดกันดูสักวันเธอจะได้รู้ว่าแค่ให้ได้รักให้ได้รักกับเธอ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ก็แค่เธอได้ลองคิดพออยากจะมองเห็นหน้าเธอ แต่มองเท่าไรเท่าไรก็ยังเบลอ สงสัยต้องให้เธอเข้ามาใกล้หน่อย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. ว้าว
แล้วที่สำคัญนะคะ
ครับ
อยากให้ติดตามน้องๆต่อไปค่ะ เพราะว่าน้องยังเป็น brand ambassador ของเราเป็นเวลา